โมเม ธนัชชา ติดโผ 7 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบ 2 ซึ่งไฮพาสของโมเม ธนัชชาสุขสดเอาชนะแทจอนชองกวานจังเรสปาร์คที่นำมาโดยเมกาวตีบีหลังชาวอินโดนีเซียไปแบบสุดมัน 3-2 เซต 23-25 25-18 25-17 20-25 และ 15-13 โดย MVP ในเกมนี้ตกเป็นของโมเม ธนัชชาสุขสดหัวเสาชาวไทย ล่าสุดโมเม ธนัชชาสุขสดบีหลังวอลเลย์บอลหญิงไทย ได้รับเลือกให้เป็น1ใน 7 ผู้เล่นยอดเยี่ยม ประจำสัปดาห์ที่ 6 วันที่ 14 พฤศจิกายน ถึง 19 พฤศจิกายน 2566 ในตำแหน่งหัวเสาร่วมกับคิมยอนคยองซุปเปอร์สตาร์อดีตหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ของทีมพิงค์สไปเดอร์โดย 7 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 6 มีดังนี้ หัวเสาได้แก่คิมยอนคยองจากพิงค์สไปเดอร์และธนัชชาสุขสดจากไฮพาสบีหลังซินวาจาก GS Caltex โซบีหลังชเวจองมินจาก IBK Antos และยางฮโยจินจากฮุนไดฮินสเตทเซตเตอร์คิมดาอินจากฮุนไดฮินสเตทตัวรับอิสระได้แก่คิมมยองอกจากไฮพาสขณะที่ฮันยูมินนักวิเคราะห์อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้เลือกให้ธนัชชาสุขสดและวิภาวีสีทองเป็นหัวเสายอดเยี่ยมประจำสัปดาห์โปรแกรมต่อไปไฮพาสมีคิวลงสนามพบกับ GS Caltex ในวันที่ 22 พฤศจิกายน เวลา 17 นาฬิกาขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ตอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ